พาไปชิมของดีแห่งเมืองปราจีนบุรี นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวซาเล้งนะคะ ที่ให้บริการไปลวกก๋วยเตี๋ยวถึงหน้าบ้านหรือที่ทำงานเลยละค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาใจคนรักเส้นนะคะไปดูผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็คนในเขตตลาดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี จะคุ้นตากันดีกับก๋วยเตี๋ยวซาเล้งคันสีแดง ที่มีตู้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กระติกน้ำแข็งอยู่ท้ายรถแบบนี้ แล้วพ่อค้าก็จะปั่นขายไปเรื่อยๆ ตามถนนสายหลักในเมือง เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่ผ่านไปที่ไหนนะคะก็จะตะโกนแล้วก็กวักมือเรียกได้เลยนะคะโดยในแต่ละวันนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณลุงอุทัยบุญมานะวัย 52 ปีท่านนี้นี่แหละค่ะเจ้าของร้านเขาก็จะปั่นรถซาเล้งไปรอบๆเมือง แวะขายตามบ้านเรือนประชาชนตามเส้นทาง แต่พอใกล้เวลาพักเที่ยง คุณลุงก็จะปั่นตรงไปขายตามสถานที่ราชการต่างๆ อย่างจุดนี้คุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือบริเวณสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ปราจีนบุรี ก็จะมีลูกค้าประจำถือชามส่วนตัวมาเลยนะมายืนเข้าแถวรอซื้อโดยคุณลุงอุทัยเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูสับ หมูแดงลูกชิ้นนะคะที่ใส่เครื่องให้แบบเน้นๆแน่นๆเต็มชามในราคาธรรมดาถ้าเป็นธรรมดา 40 บาท พิเศษ 45 บาทเท่านั้นเองเพิ่มมาอีก 5 บาทก็จะได้พิเศษแล้วนะคะเสร็จจากจุดนี้เรียบร้อยค่ะคุณลุงเขาก็จะปั่นรถซาเล้งไปขายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองปราจีนบุรีนะคะแล้วถ้ามีลูกค้าประจำโทรมาหานะคะก็จะปั่นซาเล้งไปขายถึงบ้านเรียกได้ว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆเห็นแบบนี้คุณผู้ชมคะคุณลุงนี่นะคะเขาก็จะปั่นขายก๋วยเตี๋ยวทุกวันเป็นแบบนี้มานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นตำนานเลยนะคะซึ่งก็จะออกมาจากบ้านตั้งแต่ 9 โมงเช้ายาวไปจนถึงบ่าย 2ก๋วยเตี๋ยวของคุณลุงอุทัยก็จะหมดนะคะพอหมดคุณลุงก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนเพื่อเตรียมขายในวันต่อไปนั่นเองค่ะ
ผ่านหน้าโรงพักไปถึงโตโยต้านะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ